มาที่เรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเซ็กซี่สติแตกไปเลยค่ะคุณขาเออนะคะกับคุณมาช่าวัฒนพานิชบอกเลยว่าเป็นซัมเมอร์ที่ร้อนที่ฮอตที่แท้
เอาสิ เออมา
true จริง ๆ นะคะ เห็นแบบนี้ สี่สิบแปด แล้วคุณแม่เอ๋ย
เดี๋ยวถ้าพูด สี่สิบแปดยังไม่ค่อยรู้สึกอ่ะอีกสองปีห้าสิบ
เธอ ทำไม เออเท่านั้นแหละนะคะ
เออ
ดูหุ่นเอยนะคะดูผิวเอยดูท่าโพสเอยแซ่บซีดร้องครางกันทั้งบางเลยนะคะอ่ะและแว่วๆมาว่าหลังสงกรานต์นักร้องสาวตัวแม่คนนี้นะคะ
ค่ะ
จะจัดแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบหลายสิบปีด้วย เห็นว่าจองฮอจองวันไว้แล้วด้วย สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะคะ Royal Paragon Hall นี้ค่ะ ส่วนแฟชั่นเซ็ตนี้นะคะ ลูกๆอย่างเราค่ะจะทำอะไรได้นอกจากคลานเข่านะคะ แล้วก็หมอบกราบค่ะ ระหว่างก้มลงนั้นนะคะ ตัดภาพมามองตัวเองด้วยนะคะ พุงมันใหญ่แม่ก้มไม่ลงจริงๆคุณผู้ชมคะเออ
เออ กราบไม่ลงติดพุงนี่เอง
เออนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่แซบซีดแค่คุณมาช่านะ ลูกชายคุณมาช่านะคะคุณกาย
คุณกายคุณกาย
ก็ไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตเดียวเหมือนกันนะคะ ก็มีการโชว์แผงอกขาวๆเหมือนกันนะจ๊ะก็รอดูได้ในอินสตาแกรม
อืม ใช่ค่ะแหมซัมเมอร์นี้มันร้อนดีจริงๆเลยนะคะ
ดี ค่ะคุณ